ส่วนสภาพอากาศในวันนี้นะครับปริมาณฝนตอนนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีหน่อยนึงแหละเพราะว่าปริมาณฝนเริ่มลดน้อยลงไปแล้วนะครับแต่ว่าบางพื้นที่ของภาคเหนือภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกยังมีฝนตกหนักได้อยู่เตรียมความพร้อมรับมือกับสถานีอากาศ NBT กันครับ
สวัสดีค่ะ สภาพอากาศวันนี้ประเทศไทยเริ่มมีฝนลดลงแล้วนะคะ แต่ยังคงมีฝนหนักในโซนของภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกได้ สาเหตุที่ฝนลดลงก็จากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังแรง ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย เริ่มมีกำลังอ่อนลงค่ะ ส่วนฝนหนักยังมีจากหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมอยู่เวียดนามตอนบนสำหรับพายุยังไม่มีเคลื่อนเข้ามาในบ้านเรา หรือมาเฉียดบ้านเรานะคะ มีพายุก่อตัวอยู่ พายุโซนร้อนกำลังแรงก่อใหม่ ด้านตะวันตกของประเทศฟิลิปปินส์มีแนวโน้มจะเคลื่อนตัวไปทางตอนใต้ของประเทศญี่ปุ่น พายุนี้ไม่เคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทย ส่วนอีกลูกคือพายุฟรังซิสโก คาดว่าจะไปที่จีนฝั่งตะวันออกค่ะ วันนี้ภาคเหนือมีฝน 60% ของพื้นที่และมีลมแรง มีฝนหนักบางแห่งในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง สุโขทัย ตาก และกำแพงเพชร ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝน 60% ของพื้นที่กับมีลมแรง พื้นที่เสี่ยงอยู่หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานีภาคกลางมีฝน 60% ของพื้นที่และมีลมแรง มีฝนหนักบางแห่งที่นครสวรรค์ อุทัยธานี และกาญจนบุรี กรุงเทพมหานครมีฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ ภาคตะวันออกมีฝน 60% ของพื้นที่และมีลมแรง มีฝนหนักที่นครนายก ปราจีนบุรี จันทบุรี และที่ตราด ทะเลคลื่นสูง 2-3 เมตร มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝน 20% ของพื้นที่ มีลมแรง ตกได้ที่เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ทะเลคลื่นสูง 2 เมตร มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร นครศรีธรรมราชลงไป คลื่นสูง 1-2 เมตร มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งอันดามันมีฝน 20% ของพื้นที่และมีลมแรง จะเกิดขึ้นที่ระนองและพังงา ทะเลกระบี่ขึ้นมาคลื่นสูง 2-3 เมตร มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ตรังลงไปคลื่นสูง 2 เมตร มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กลับมาตรวจสอบสภาพอากาศกันอีกครั้ง ในข่าวเที่ยง NBT News ช่วงนี้สวัสดีค่ะ